สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนาวุฒิ โยธการีนะครับ หรือว่าคุณหมอหนุ่มนะครับ เป็น Medical Director ที่ Chance Wellness Clinic นะครับ งานที่ AESLA จัดให้ Train the Trainer เนี่ยนะครับ เขาเอา Professor ต่างประเทศนะครับ ที่ Expert มากในเรื่องของการฉีดมาถ่ายทอดความรู้ให้แพทย์ไทย แล้วก็พอเราได้ train แล้วเราก็มีความเข้าใจมากขึ้น ก็มองว่ามันเป็นหนึ่ง Channel ที่ทำให้เราสามารถที่จะ spread experience ของเราเนี่ยนะครับ ก็มองว่าอันนี้คือ experience แล้วก็โอกาสที่ดีในการที่จะถ่ายทอดความรู้ครับ
สวัสดีค่ะ หมอปุณแพทย์หญิงปุญญนันท์บุญชยานะคะ อยู่ที่ Drema Clinic ค่ะ อันดับแรกนะคะ หมอปุณเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้เป็นหนึ่งในเทรนเนอร์ของโปรแกรม Revanesse ค่ะ เพราะโปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมระดับ global การ train เนี่ย train ตั้งแต่ความรู้นะคะ hand on แล้วก็เทคนิคต่างๆ การปรับรูปหน้าคนไข้นะคะ ให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ เชื่อว่าถ้าใครนะคะที่ได้มา train กับโปรแกรม Revanesse นะคะ จะต้องได้ความรู้ดีๆกลับไปแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงวรวรรณลีลาพรค่ะ ปัจจุบันก็คือเป็น co-founder ของ Gem Scientific Beauty ค่ะ จริงๆ ต้องบอกเลยค่ะว่า lower face เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นจุดที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ที่เราต้องใช้ฟิลเลอร์ในการปรับ ส่วนล่างของใบหน้า Product ที่ดีต้องเป็น Product ที่มี projection ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมองเห็นว่าสร้าง structure ได้จริง ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่บวมค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอเอ๋ยนะคะ แพทย์หญิงอัญชิสา อังคณาสินสิริ จาก เอ ซี เอส อัญชิสาคลินิกค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้เข้าร่วมงาน Hand on งานแรกของโปรแกรม Revanesse นะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยแพทย์ทุกท่านที่เข้าร่วมงานก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Revanesse นะคะ ในการฉีด Lower Face ได้อย่างถูกต้องแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
หมอปุ๊กนะคะ แพทย์หญิงพนิชานัทภูสุพิชญานันท์ค่ะ ก็เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่ Skin Design Clinic นะคะ แล้วก็ทำงานที่โรงพยาบาลสถาบันโรคผิวหนังด้วยค่ะ ก็เชื่อว่างานในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันค่ะ ที่ทำให้วงการความงามของแพทย์ไทยเนี่ยก้าวได้ไปไกลกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม Train the Trainer ก็ถือเป็นอีกก้าวสำคัญนะคะ ของการเติบโตทั้งของตัวเองนะคะ แล้วก็ทั้งในวงการการแพทย์ความงามไทยด้วยค่ะ
แล้วเจอกันในงาน
Lower Face Harmonization
วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
เราจะมี Workshop เรื่องของ Harmonization ของใบหน้าก็
ไปพบกันนะคะ